ต่อไปเราจะมาฟังคำถามคำตอบ ในคัมภีร์มิลินทปัญหา ที่เกี่ยวกับการสวดการฟังพระปริตรกันต่อ พระเจ้ามิลินทะได้ทรงถามท่านนาคเสนะหรือท่านนาคเสนต่อว่า ยะทิภันเตนาคเสนะ อากาสะคโตปิสมุทธมัชฌะคโตปิ ปาสาทะกุติเลนะคุหาปัปภาระทริพิละวิวระปัปตันตระคโตปิ นะมุจจติมัจจุปาสา แปลเป็นภาษาไทยว่า กราบเรียนภันเตนาคเสนะ และถ้าหากว่าผู้คนที่ไปหลบซ่อนตัวอยู่บนอากาศก็ดีในท่ามกลางมหาสมุทรก็ดี บนปราสาท ในกุฏิหรือในบ้านในที่หลบซ่อนกำบังตัว หรือในที่กำบังต่างๆ ในถ้ำบนยอดภูเขาตามซอกเหว ตามโพรงไม้ตามช่อง แม้กระทั่งในระหว่างภูเขา แต่ละลูกแต่ละลูกก็ดี แต่ก็ไม่สามารถจะรอดตายได้จริงๆ หมายความว่า ถ้าที่หลบซ่อน เพื่อหลบความตายได้ ไม่มีจริงๆ เตนะหิปริตตกัมมังมิจฉา หากเป็นจริงเช่นนั้นจริง ระบบการแห่งพระปริตรหรือขั้นตอนระเบียบการเกี่ยวกับการสวดพระปริตรการฟังพระปริตรก็ผิดใช่ไหมครับ ยะทิปริตตกรเนนะมัจจุปาสาปริมุตติภวติ และถ้าหากว่าผู้คนสามารถพ้นจากบ่วงมัจจุราชหรือความตายได้ด้วยระบบพระปริตรได้จริง เตนะหิ นะอันตริเข ปยละ มัจจุปาสาติตัมปิวจนังมิจฉา อายัมปิอุภโตโกติโกปันโห คันธิโตปิคันธิตโร ตวานุปปัตโต โส ตยานิพพาหิโตนิพพาหิตโพติ หากเป็นเช่นนั้นจริงพระดำรัส ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่าสถานที่ที่ผู้คน จะไปหลบไปซ่อนแล้วสามารถรอดตายได้เช่นบนอากาศท่ามกลางมหาสมุทรซอกเขานั้นไม่มี ก็ผิดอีกนะสิ ครับภันเต หมายความว่า พระเจ้ามิลินทะ ทรงตรัสถามท่าน นาคเสนะหรือท่านนาคเสนว่า ถ้า ที่หลบซ่อนความตายไม่มี ประเด็นเรื่องการสวดการฟังพระปริตร ซึ่งสามารถปกป้องคุ้มครอง ให้แคล้วคลาดได้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ไม่จริง ในขณะเดียวกัน ถ้าไม่สามารถจะหลุดพ้นจากความตายได้ด้วยระบบการของการสวดการฟังพระปริตร พระดำรัสที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า สถานที่สำหรับคนหลบซ่อนความตายไม่มี ก็ผิดอีกนะสิครับ ที่หลบซ่อนความตายก็ไม่มีก็จะขัดกับการ สวดการฟังพระปริตรเพื่อปกป้องชีวิต เพราะว่า พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าที่หลบซ่อนความตายไม่มี แล้วปริตรจะช่วยอะไรได้ และถ้าในเมื่อพระปริตรไม่สามารถจะช่วยให้ผู้คน พ้นจากความตายไปได้ แล้วคำที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าที่หลบซ่อนความตายไม่มี ที่หลบซ่อนความตายไม่มี คำสองคำนี้ก็จะเหมือนกับว่าขัดแย้งกันอยู่ ที่หลบซ่อนความตายก็ไม่มีแต่ว่า พระองค์ก็ทรง แนะนำสนับสนุนให้มีการสวดการฟังพระปริตรเพื่อปกป้องชีวิต ของสัตว์โลก พระองค์ทรงตรัสว่าที่หลบซ่อนความตายก็ไม่มี แต่ก็ทรงแนะนำให้สวดพระปริตรเพื่อปกป้องชีวิตของสัตว์โลก มันขัดขัดมันแย้งแย้งกันอยู่ ปมปัญหานี้ เป็นปมปัญหาที่ สองเหรียญสองด้าน ถ้าดูด้านเดียว ดูฝั่งเดียว เช่นถ้าดูฝั่งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่าที่หลบซ่อนความตายไม่มี แปลว่าใครๆก็ต้องตาย จะไปหลบไปซ่อนที่ไหน เมื่อถึงเวลาก็ต้องตายอยู่ดี ก็ ถูกต้องโอเครับได้ เพราะว่าที่ผ่านมาเราก็รู้เราก็เห็นกันว่าได้มีคนตาย เป็นที่ประจักษ์ให้เรารู้เราเห็นเราทราบแล้ว อีกทั้งทุกคนก็ยอมรับว่าวันหนึ่งก็ต้องเป็นวันของเรา แม้วันนี้ยังมีชีวิตยังมี สุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ อายุยังน้อย วัยยังหนุ่มยังสาวยังเด็กยังเล็ก ยังมีเรี่ยวมีแรงอยู่ก็ตามแต่แต่วันข้างหน้า ไม่ว่าใครก็ต้องตายทั้งนั้น ใครๆก็ยอมรับว่าความตายนั้นมีจริง อีกมุมหนึ่งหรืออีกด้านหนึ่ง พระองค์ก็ทรงแนะนำให้สวดพระปริตรให้ฟังพระปริตรเพื่อปกป้องชีวิตของสัตว์โลก ก็ในเมื่อพระองค์เองตรัสว่าที่ที่จะหลบจะซ่อนเพื่อให้พ้นจากความตายไม่มีแล้วจะให้มาสวดมาฟังพระปริตรไปเพื่ออะไร ปัญหานี้เป็นปัญหาที่ทับถม ปมสองปม ถือว่าเป็นประเด็นปัญหาที่ท่านนาคเสนะหรือท่านนาคเสน จะต้องชี้แจงแถลงไข ให้ เกิดความกระจ่างในสองประเด็นนี้ เพื่อไม่ให้ เป็นประเด็น สงสัยว่า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พูดอีกที่หนึ่งก็อีกอย่างหนึ่งพอพูดอีกที่หนึ่งก็อีกอย่างหนึ่งคำพูดของพระองค์ เป็นคำพูดที่ขัดแย้งกันในตัวหรือไม่อย่างไร จึงขอนิมนต์ให้ ภันเตนาคเสนะ ท่านนาคเสน ได้ตอบคำถาม ที่พระองค์ทรงตรัสถาม เพื่อให้เกิดประโยชน์ แก่ชาวโลก เป็นที่ชัดเจน เวลามีปัญหาเกี่ยวกับประเด็นเหล่านี้ โดยเฉพาะประเด็นเรื่องความตาย เป็นเรื่องที่ใหญ่หลวงนักสำหรับสัตว์โลกทุกชีวิต แค่ได้ยินว่าตายก็จะตายกันอยู่แล้ว และเมื่อถ้าจะต้องตายเอาเข้าจริงๆ จะรับไม่ได้ระดับไหน จะเศร้าโศกเสียใจ เกิดโทมนัส กระทบจิตใจตนเองในช่วงก่อนตายระดับไหน ดังนั้นจึงขอนิมนต์ให้พระคุณเจ้าได้ตอบคำถาม ที่ได้ถามไปแล้วนี้ เพื่อสร้างความกระจ่างชัดเจน โดยเฉพาะให้แก่บุคคลที่เกิดความสงสัยในพระดำรัสขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสองประเด็นนี้ด้วยขอรับ